สำหรับความรู้ด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ จากปัญหาการประสบอันตรายจากการทำงาน เป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บ การสูญเสียอวัยวะ เกิดการทุพพลภาพ เจ็บป่วยหรือเสียชีวิต รวมถึงการสูญเสียทรัพย์สิน นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อผู้อื่นที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่น ครอบครัวของผู้ที่ประสบปัญหา และสถานประกอบการ และด้วยสาเหตุนี้เองค่ะ จึงทำให้เกิดงานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยขึ้น คำว่าอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ เราจะแบ่งย่อยออกเป็น สาม คำด้วยกันคือ หนึ่ง อาชีวะ หรืออาชีพ ซึ่งหมายถึงบุคคลที่ประกอบอาชีพการงาน สอง อนามัย หมายถึงสภาวะที่สมบูรณ์ทั้งทางร่างกายจิตใจ และสามารถดำรงชีพอยู่ในสังคมได้ และคำสุดท้ายคำที่สาม คือคำว่าปลอดภัย หมายถึงสภาพที่ปราศจากภัยคุกคาม ไม่มีอันตรายและความเสี่ยง เมื่อเรานำคำสามคำนี้มารวมกันแล้ว จะสรุปได้ว่างานอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เป็นเรื่องที่ว่าด้วยความปลอดภัย สุขภาพและสวัสดิภาพของประชาชนในที่ทำงานค่ะ สำหรับเป้าหมายของงานอาชีวอนามัยและความปลอดภัย แบ่งได้ออกเป็น สาม เป้าหมายด้วยกัน เป้าหมายแรกคือเพื่อส่งเสริมให้เกิดสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัยและมีอนามัย เป้าหมายข้อที่สองคือให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดโรค ปลอดภัย มีสภาวะที่สมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ รวมถึงสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการควบคุมโรคตลอดจนอันตราย อันเกิดจากอุปกรณ์และเครื่องจักรในการปฏิบัติงาน และเป้าหมายข้อสุดท้ายคือ เพื่อเป็นการป้องกันเพื่อนร่วมงาน ผู้ว่าจ้าง ลูกค้าและบุคคลอื่น ๆ ที่อาจได้รับผลกระทบและสภาพแวดล้อมในสถานที่ทำงานค่ะ องค์กรหลักที่เกี่ยวข้องในงานอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย จะมีอยู่ด้วยกัน สอง หน่วยงานหลักนะคะ ก็คือ หนึ่ง กระทรวงแรงงาน และ สอง กระทรวงอุตสาหกรรม สำหรับกระทรวงแรงงานจะมีหน้าที่โดยตรงในการดูแลความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้าง และให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับการใช้แรงงาน ซึ่งจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักคือ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สำนักงานประกันสังคม และคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวะและสภาพแวดล้อมในการทำงานค่ะ สำหรับกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของอาคาร สถานที่ เครื่องจักรและอุปกรณ์ค่ะ การทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม และมีการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดสิ่งไม่พึงประสงค์ สาม อย่าง ก็คือ อุบัติเหตุ ความเจ็บป่วย และโรคที่เกิดจากการทำงานค่ะ สำหรับอุบัติเหตุจากการทำงานที่สามารถเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ อาทิเช่น อุบัติเหตุจากการจับถือวัสดุสิ่งของ การยกย้ายวัสดุ อุบัติเหตุจากการลื่นล้ม พลัดตก หรือชนกระแทก อุบัติเหตุจากเครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์ในการทำงาน อุบัติเหตุจากไฟฟ้า อุบัติเหตุจากการลุกไหม้และการระเบิดเป็นต้นค่ะ โดยสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่กล่าวไปแล้ว มันสามารถเกิดขึ้นได้จาก สาม ประการด้วยกัน ประการแรกเลยคือสาเหตุซึ่งเกิดจากคน ประมาณร้อยละแปดสิบแปดของอุบัติเหตุทั้งหมด ถัดลงมาคือสาเหตุที่เกิดจากความผิดพลาดของเครื่องจักรเครื่องมืออุปกรณ์ ประมาณร้อยละสิบ และสาเหตุที่สาม สาเหตุที่มาจากภัยธรรมชาตินอกเหนือจากการควบคุมประมาณร้อยละสองค่ะ สาเหตุโดยตรงของการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน จะเกิดขึ้นจากสองสาเหตุหลักๆเลย สาเหตุแรกเลยคือการกระทำที่ไม่ปลอดภัยค่ะ เช่น การใช้เครื่องจักรในความเร็วที่เกินกำหนด การไม่ใส่ใจต่อข้อกำหนดต่างๆ รวมถึงการไม่สวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัย และ สอง สภาพการที่ไม่ปลอดภัยค่ะ เกิดจากการที่เราทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เช่น บริเวณพื้นที่ทำงานรื่น หรือขรุขระจนเกินไป การวางของเกะกะไม่เป็นระเบียบกีดขวางทางเดิน ความเข้มของแสงสว่างไม่เหมาะสม รวมถึงระบบระบายอากาศที่ไม่เหมาะสมค่ะ นอกจากนี้แล้ว สภาพแวดล้อมในการทำงานที่ไม่เหมาะสม ยังทำให้เราเกิดการเจ็บป่วยที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ซึ่งสามารถแบ่งได้ออกเป็น ห้า ประเภทค่ะ อันแรกเลยคืออันตรายจากสิ่งแวดล้อมทางเคมี อันที่สองนะคะก็คืออันตรายจากสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ สาม อันตรายทางสิ่งแวดล้อมจากชีวภาพ สี่ อันตรายจากสิ่งแวดล้อมทางด้านการยศาสตร์ และ ห้า อันตรายจากสิ่งแวดล้อมทางจิตวิทยาค่ะ สำหรับอีกคำหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ เมื่อเรามีการปฏิบัติงานที่ไม่เหมาะสมก็คือโรคจากการทำงานค่ะ การปฏิบัติงานที่ไม่ปลอดภัย นอกจากจะทำให้เกิดอุบัติเหตุและอันตรายดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ยังอาจทำให้เกิดโรคจากการทำงานหรือโรคจากการประกอบอาชีพได้ ซึ่งบางครั้งอาการอาจจะปรากฏขึ้นอย่างเฉียบพลัน เนื่องจากได้รับสิ่งที่ทำให้เกิดโรคในปริมาณความเข้มข้นสูง ในระยะเวลาสั้นๆ เช่น กรณีที่หายใจเอาสารเคมีเข้าไป ทำให้เกิดผลต่อระบบทางเดินหายใจและเกิดการเจ็บป่วยขึ้นในทันที แต่ในบางครั้งค่ะ โรคจากการทำงาน นานอาจจะปรากฏ และอาจจะปรากฏเป็นแบบเรื้อรัง เนื่องจากผู้ปฏิบัติงานได้รับสิ่งที่ทำให้เกิดโรคนั้นทีละเล็กทีละน้อย และเกิดการสะสมเป็นเวลานานหลายเดือนหรือหลายปี เช่น เกิดอาการหูตึงจากเสียงดัง หรือเกิดโรคปอดชื้นเป็นต้น จากเนื้อหาในบทนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะมีความเข้าใจในงานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตนเองได้เป็นอย่างดีค่ะ